คนกดดันได้ไหมครับเพราะว่าโทษทุกข์หนักให้ไทยเสาอะ
อ่ะ
มันจะ
ก็ต้องถามมีคู่ครองหรือยัง เออถ้าเปลี่ยนจากคู่ครองเป็นหุ้นส่วนจะได้ไหมทำงานเกี่ยวกับอะไร อย่างเงี้ยหรือว่าทำไมเราต้องใช้คำว่าเพศตรงข้ามที่มีอายุมากๆนั่นแหละถูกไหมดาวเสาร์ อย่างใดอย่างหนึ่ง นะ เราก็ต้องเดาไปนั่นแหละให้มัน เหมาะสมหรือว่าจะให้มันสอดคล้อง <laughs> กับวัยเขาด้วยกับเพศเขาด้วยอะไรเงี้ย นะครับ แต่งงานหรือยังเราก็ยังไม่รู้ด้วย <laughs> ใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเค เพราะว่าอ่านถูกอ่านจะพบปัตตานิ จะอ่านว่าเป็นคู่ครองก็ได้ นะครับ
คู่ครองเป็นคนมีอายุได้ไหมครับดาวเสาร์คืออายุ
ได้ ได้เลย
ครับครับ
เสาแปลว่าเก่าแก่ยืดเยื้อยาวนาน นะต้นทุกไทยเสาใช่ไหม
อาจารย์ค่ะ <coughs> ขอขยายตรงมฤตยูที่อยู่ภพตรงข้าม
ครับ ก็หมายว่าเสาเนี่ย ไปสถิตภพกรรมะแปลว่าก็ดึงเชื้อ นะครับของมฤตยูไปด้วย
อืมชื่ออะไร
ใช่ไหมเสามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มีมฤตยูเข้าไปอยู่ด้วย
ค่ะ
พอเสาไม่นี่มันก็จะมีเชื้อของนี้ไปด้วย
ค่ะ
พอโอเคไหมครับ อ่า
ก็คือทำให้แบบ ติดลบไปใหญ่แย่ไปใหญ่ใช่ไหมคะ
แต่ก็
เหนื่อยเหนื่อยกว่าเดิม
ก็ต้องใช้ว่ายุ่งยาก
ยุ่งยาก
ใช่ไหม ยุ่งยากในการงานนั้นน่ะเหน็ดเหนื่อย
คู่ครองชอบเรื่องลี้ลับได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
คู่ครองชอบเรื่องลี้ลับเพราะมีเรื่องไอ้เสาก็คือเก่า
เดี๋ยวเรื่องคู่ครองเดี๋ยวเราค่อยว่าดีไหมอันนี้เราพูดถึงเฉพาะการงาน อ่า เวลาเราทายเรื่องอะไรเราก็พูดเฉพาะเรื่องนั้น นะครับ ถ้าเราไปพูดคู่ครองก็แปลว่าเราต้องไปพูดถึงเรื่องคู่ครองแล้ว นะครับแต่ถ้าบอกว่าเขาบอกมีคู่ครองแล้วก็ต้องถามมีคู่ครองมาเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานไหม อย่างเงี้ยเพราะเรากำลังทายเรื่องการงานถูกไหมครับ คู่ครองเป็นไงเดี๋ยวว่าทีหลัง <laughs> โอเคไหมครับ ก็คือ เราจะทายเรื่องอะไรเราจับ ภพนั้นเนี่ย เอามาพยากรณ์ นะครับแต่ว่า ถ้ามันมีดาวเข้าไปลอยในภพนั้นเราก็จะต้องเอาความหมายของดาวลอยที่มาจากภพอะไรมาร่วมด้วยเท่านั้นเนี่ยแต่ก็ยังคงเป็นเรื่องของการงานอยู่ ซึ่งอาจจะไปเกี่ยวกับคู่ครองก็เป็นได้ นะเพศตรงข้ามก็เป็นได้ อะไรอย่างเงี้ย นะครับหุ้นส่วน โอเคไหม ไอ้ที่ท่านพูดมาเนี่ยโอเคใช้ได้นะครับแต่ว่าให้มันเป็นเรื่องการงาน นะครับ แล้วก็เรื่องยุ่งยากเนี่ยนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยนะครับ เป็นเดชซะด้วย อย่างเงี้ยนะครับก็แปลว่า เพศตรงข้ามเนี่ยมีตำแหน่งซะด้วย กดดัน อย่างเงี้ย ได้ไหม <laughs> คุณบางปอนได้วุฒิบัตรไปหรือยังครับ
ได้แล้วค่ะอาจารย์
ได้แล้วเนาะโอเคไหม ยับไหมยับไหม
ไม่ยับค่ะอาจารย์แพ็คมาดีมาก
<laughs> แพ็คไปอย่างดีเลยแหละ <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนนั้นไม่ได้แพ็คอย่างนั้นนะโอ้เขาก็บ่นกันนะว่ามันยับ ก็เลยไปถามที่ไปรษณีย์แหละทำยังไงไม่ให้ยับก็เลยว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน เราก็ยอมเสียค่าดำเนินการเพิ่มขึ้นให้เขาไป นะครับอันนี้ทุกใบที่ได้รับก็จะไม่ยับ รุ่นนี้ฝากไว้เลยนะครับเดือนหน้า ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ ท่านที่ประสงค์เรียนแล้วอยากจะมีวุฒิบัตรไว้เก็บไว้ให้เป็นหลักฐานนะเป็นที่ระลึก นะครับเป็นเครื่องยืนยัน นะครับว่าเราผ่านวิชานี้ไปแล้วก็สามารถขอได้นะครับ โอเคนะครับแล้วค่อยว่ากันนะครับวุฒิบัตรของวิชานี้นะครับออกโดยบ้านอาจารย์โหรสิทธานะครับ
อาจารย์เขาขอจะจริงๆเมื่อมีมฤตยูการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลี้ลับอย่างนี้ได้ไหม
การมฤตยูไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานด้วยแล้วท่านถามว่าอะไรนะครับ
ใช่ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับได้ไหมครับ
ทำงานเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ งานเนี่ยจะต้องเอาดาวเจ้าเรือนของภพกัมมะ เป็นดาวอังคาร นะครับไม่งั้นเราก็โอ้โหเอามาไม่รู้เป็นเราต้องหาหลักให้เจอนะ พูดถึงการงานเนี่ยต้องเอาดาวเจ้าเรือนของภพกัมมะ ถ้าพูดถึงการเงินต้องเอาดาวเจ้าเรือนของภพกระดุมพระ มาเป็นหลัก นะครับ หรือว่าถ้าพูดถึงการเงินการหารายได้ตรงเนี้ยนะครับรายรับ นะครับอยู่ทางทิศทางใดเนี่ยเราต้องเอาดาวเจ้าเรือนเช่น กระดุมพระดาวเจ้าเรือนเป็นดาวอาทิตย์ อย่างเงี้ยท่านั้นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการหารายได้การหาเงินหาทองเนี่ยนะครับ ทิศทางเนี่ยอยู่ที่ทิศอะไรครับ ทิศอะไรครับ
ทิศเหนือค่ะ
ทิศเหนือ ทิศกระดุมผ้าอาทิตย์ของดาวอาทิตย์อ่ะ <laughs> ตะวันออก อะไรครับเฉียงเหนือ ทิศอีสานเนี่ย ใช่ไหม ส่วนใหญ่เรื่องทิศเราจะใช้ ทิศจากทักษะนะ ทิศจากอันเนี้ยนะครับไม่ค่อยตรงกันเขาไม่ค่อยเล่นกันแต่นี่ตายตัว เรื่องทิศทาง นะครับ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไปดีกว่า ถ้าไปใช้สองอย่างมันอีหลักอีเหลือ นะครับซึ่งถ้ามันไม่ไปทางที่เดียวทางเดียวกันเนี่ยทำให้เราลังเล นะครับไม่รู้จะออกคำพยากรณ์ว่าอะไรขึ้นมานะครับ ถ้าส่วนตัวอาจารย์ใช้ทิศจากทักษะ นะครับ เรื่องการงานอยู่ทิศอะไร อย่างเงี้ยเรื่องการงานเป็นดาวอะไร ทิศอะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอเค ดีนะครับทุกคำถามเป็นประโยชน์นักศึกษาทุกท่านแหละครับ เรื่องการงานหรือการเรียนเนี่ยนะครับก็ไปในทำนองเดียวเป็นกิจกรรมการเรียนก็ต้องดูตรงนี้ นะครับเพราะเขายังไม่มี การกระทำเกี่ยวเรื่องการทำงานก็คือการทำงานคือการเรียนเท่านั้นแหละ นะครับ บางคนบางสำนักก็ไปแบ่งว่าโอการเรียนในระดับประถมมัธยมใช้ปุตตะ การเรียนในระดับอุดมศึกษาใช้สุภะเอาแต่ครับท่านจะตัดสินใจใช้อะไรก็ สุดแล้วแต่ท่านนะครับแต่ขออาจารย์ใช้กรรมะ การเรียน ถ้าการศึกษาต่อต่างประเทศอาจารย์ใช้สุภะ อย่างเงี้ย นะครับ โอเคไหม การเงินบ้างครับการเงิน
แอะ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 
การเงินบ้างครับการเงิน
การเงินนี่ราหูค้นทรัพย์ไหมคะอาจารย์
ดีครับดี ดี อันนี้ เดี๋ยวก่อน จะพยากรณ์เรื่องการเงิน เราก็จับดาวอะไรมาครับพยากรณ์
ดาวอาทิตย์ครับเจ้าเรือนกดุม
ดีมาก
เป็นเกษตรครับเพราะว่า
ดีมาก เป็นเกษตร
ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการยศศักดิ์อัครสถานได้ครับดาวอาทิตย์ครับ
ดีอย่างนี้ดีเป็นเกษตรด้วยมั่นคงใช่ไหม ทำงานเกี่ยวกับการใช้ความรู้ ใช่ไหมอาทิตย์พุธเนี่ยคู่สติปัญญา ใช่ไหมครับใช้ความคิดใช้ความรู้ นะครับ แล้วดาวพุธก็มาสนับสนุนในเชิงของมหาจักรกับราชาโชคด้วย นะครับ ถ้าอย่างเงี้ย บอกมีราหู นะครับมาเป็นคู่ศัตรูกับพุธก็ใช่ แล้วราหูลงทรัพย์ก็ใช่แล้วเราออกคำพยากรณ์สิครับมีราหูอยู่ด้วย เป็นคู่ศัตรูด้วยกับดาวพุธ แล้วก็คู่ศัตรูกับอาทิตย์ด้วยมาอยู่ใน ภพกระดุมพระ นะครับแล้วก็เป็นสุริยพาหะด้วยใช่ไหมครับทั้งสามดวงเลย เอาเป็นว่าเรื่องการเงินเนี่ย ดาวอาทิตย์เป็นเกษตรจังหวะหนึ่งจังหวะสองก็อยู่ที่เดิมมีความมั่นคง ในการหารายได้ นะครับ ไม่ใช่อาชีพนะเรื่องการหารายได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเขาถามอาชีพอะไรดี บอกโอ้ทำงานที่เกี่ยวข้องดาวอาทิตย์เนี่ย นะครับงานราชการก็จะดี งาน ใช้ความคิดสติปัญญา เป็นทนายความดีไหมอย่างเงี้ย ก็ได้ นะครับเพราะว่าดาวพุธก็เป็นดาวเด่นในดวง นะครับ ถึงแม้ว่า จะมาจาก ภพวินาศก็ตามทีแปลว่าเบื้องหลัง แปลว่าการวางแผน ก็ได้เห็นไหม อ่ะมีราหูมาอยู่ด้วยเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าเป็นราหู ลวงทรัพย์หรือคนทรัพย์เนี่ย ใช่ นะครับ ท่านจะทายว่าไงดีครับ มีก็มาอยู่ด้วยอย่างเงี้ย เป็นคู่ศัตรูกับอาทิตย์แล้วก็พุธด้วย แล้วราหูจะเดินพบอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมัว
เราก็เอาเชื้อมา ลองดูครับจะพยากรณ์ว่าไง มีเห็นราหูอยู่ด้วย
ไม่อยู่นะ
การเงิน
การเงิน หามาได้ก็ ใช้ออกไปใช้จ่าย
ดีครับดีครับเก็บเงินไม่อยู่
เก็บเงินไม่อยู่
<laughs> ใช่ไหมเพราะว่ามีศัตรูมาคอย รบกวนเนี่ยมาคอยลงทรัพย์อ่ะ มาคอยทำลายอ่ะ แล้วราหูเองมาจากภพอะไรครับ มรณะใช่ไหม มีเชื้อมรณะมาด้วยแล้วเป็นราหูด้วย อย่างเนี้ยเราก็มั่นใจที่ออกคำพยากรณ์ว่าการเงินเนี่ยมั่นคง นะใช้ความรู้ใช้สติปัญญาเนี่ยหาเงินได้ แต่ก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเรื่องต้องใช้ อยู่เป็นประจำ นะดวงเป็นอย่างเงี้ยนะครับมีเงินเมื่อไหร่มันก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายขึ้นมาเมื่อนั้น เนี่ยแล้วก็ถามว่าเป็นเงินไหมครับ นี่เป็นต้น แล้วเราก็จะรู้ว่าที่เราทายไปเนี่ยถูกไหม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ถ้าสอบถามความรู้อาจารย์ถ้าพุธอันธพาลวิวาทราหูนี่ต้องพุธต้องไปอยู่ในกับในเรือนราหูใช่ไหมครับ ตรงนี้ขอความรู้นะครับ
ก็เนี่ยอยู่คู่กัน แปลว่าเป็นคู่ศัตรูกัน จะอยู่ตรงไหนมันก็เป็นคู่ศัตรูกันถูกไหมครับ พุธอันธพาลวิวาทราหู ศุกร์เสาร์เป็นเส้นศัตรูใช่ไหม อยู่ตรงไหนคือมันก็เป็นคู่ศัตรูกันถึงแม้ว่าจะทำมุม เวลาอ่านนั่นมันก็เป็นคู่ศัตรูกัน จะโยกจะตีโกจะเล็งอะไรมันก็เป็นคู่ศัตรูกันถ้าสัมพันธ์ถึงแต่นี่กลุ่มกันเลย เห็นไหมครับ โอเคไหม แล้วดาวอาทิตย์ เป็นไงครับเป็นมนตรีนะครับเกี่ยวเรื่องการเงินเนี่ย มีผู้อุปถัมภ์ผู้ช่วยเหลือด้วย นะครับ คนที่มีตำแหน่งแห่งผล อาทิตย์แปลว่าเจ้านายก็ได้นะช่วยเหลือสนับสนุน ทำให้การเงินของเราเนี่ยมันคล่องตัวนะครับ แล้วก็เจ้าชะตาเองก็หาเงินโดย <coughs> ใช้ความคิดสติปัญญา เพราะคู่เนี่ยเป็นคู่คิดคู่สติปัญญา คู่ดาวเนี่ยสำคัญนะครับอาจารย์ นะครับออกคำพยากรณ์โดยใช้คู่ดาวเนี่ยก็ ทำได้แล้วก็แม่นด้วย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องคู่ดาวเราก็ต้องศึกษานะครับ คู่มิตรคู่ธาตุคู่สมบัติคู่ศัตรูและอย่างอื่นๆเนี่ย นะครับ ในตำรามีให้ครบหมดแล้ว นะครับต้องฝึกเรื่อง
อาจารย์ครับขอเรื่องครับในเมื่อมันเป็นคู่วิชาการ1กับ4เนี่ยมันจะ ศึกษาเรื่องการเงินได้ไหมครับจะไทยอย่างนี้ได้ไหมครับ
ถ้าถูก ใช่ครับเพราะเราพูดถึงเรื่องการเงิน ใช่ไหม เป็นดาวอาทิตย์ที่เป็นเกษตรแล้วมีพุธ ที่มีตำแหน่งทั้งมหาจักรราชาโชคมาเป็นคู่ที่สนับสนุนอาทิตย์อีกทีหนึ่งนะอย่างเป็นมหาจักรและราชาโชคด้วยนะครับ คำพูดความคิดสติปัญญา ดาวพุธ เห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยก็มีความมั่นคงนะครับ แล้วก็ ถ้า เกี่ยวกับเรื่องเอกสารหรือเป็นเรื่องเนี่ยพุธเนี่ยเป็นเช็คยังได้เลย จะเป็นเรื่องการเงิน เห็นไหมครับ เจ้าชะตาเนี่ยมีความสามารถในการ หาเงิน นะครับ ในลักษณะของดาวพุธ หรือดาวอาทิตย์ได้แต่ถูกราหูเนี่ยรบกวนคือเป็นคู่ศัตรูก็คือมีเรื่องต้องใช้เก็บเงินไม่อยู่ อย่างเงี้ยนะครับจะต้องสูญเสียไป เพราะมาจากมรณะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่า หาเงินได้ดีมีเงินเนี่ยมั่นคงแต่ว่าไม่เหลือ <laughs> มีเรื่องต้องใช้ พอดีเจ้า ตัวเขาไม่อยู่เนาะ อ่ะโอเคไหมครับ
อาจารย์ครับเดี๋ยวขอความรู้หน่อยครับเพราะว่า นิยามดาวอาทิตย์กับราหูไม่มีตอนนี้ถ้ามันคู่กันนี่เราจะทายว่าไงครับอาทิตย์กับราหูนี่
อันนี้ก็คู่ศัตรูนะ
อ๋อศัตรูในความหมายว่าศัตรูกันเรื่องมัวเมาหรือว่า นักเลงอันธพาลหรือว่าถ้าบวกดาวกับดาวครับมันจะตีความยังไงครับ
อ๋อ อาทิตย์กับราหูเนี่ย
ราหูกับ
ก็คือเป็นศัตรูในนิทานชาติเวร นะจะต้องแตกแยกต้องจากกัน นะศัตรูอย่างเงี้ยหมายว่าไอ้การเงินน่ะมันจะต้องแตกแยกต้อง นะ แยกทาง นะจากกัน เห็นไหมครับก็แปลว่าเงินเนี่ยมันไม่อยู่กับตัว นะครับถึงแม้จะบอกว่าเงินเนี่ยมีความมั่นคงก็จริงแต่มันเก็บไม่อยู่ <coughs> ถ้ามั่นคงไม่มีกระเด็นไปไหนเลยโอ้ยรวยเลยนะเนี่ย <laughs> ลองทายเลยสิครับดวงนี้มีเงินไหม หาเงินง่ายไหม จะดูไหน
ของนายอภิชาติ
จะดูตรงไหนบ้าง ดูที่ กระดุมพระใช่ไหม ดาวที่เป็น